หน่อยโชว์หน่อย
อุ้ย
ตบหลังอุ้ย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 อุ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
้ย
หุ่นนะ เห็นตะปู กันเพื่อนมีเขาปลาแค่แน่เด้อ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ
นั่
้
่
ย
น
คักแท้
เออลอยอยู่ไอ้
ลอยอยู่บ่มาไว้มา
ลอยลอยลอย อ้าวนั่น
โอ้ เหลือมากมาก
จังไดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนครับผม เข้าป่าลงน้ำครับผมหาใส่ตุ้มครับผม
แม่นจ้ะ
ครับพิกัดไม้ก็อยู่ทั้งพี่เด้อครับอยู่บ้านน้องเมกครับผมหมู่ที่สี่ครับผมตำบลห้วยข่าครับผม อำเภอบุญทลิกครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
แม่นจ้ามาพอกันในวันที่ยี่สิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ
ลุยเลยครับสิโศกสิมานบ่มื้อนี้ ให้ไปลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนในเด้อครับผมแต่ว่าระยะทางยางมากครับผม มีแต่ห้อยเพิ่นใส่ครับผม <laughs> แท็กซี่เขาไปถือกมองมีปลาจะบ่เด้อครับมื้อนี้ก็ไปลองลุ้นลองชมเบิ่งครับผมสิโศกสิมานบ่ เพราะว่าการหาอยู่หากินก็ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ครับ ตุ่มบ่หลายครับ
สิบลังนะจ๊ะ
ครับตุ่มประมาณสิบหลังนี่ละ ตุ่มก็สั่งมาทันใดอยู่ครับผม เอาสิไปหาใส่แมงกับเตา ท่านได้ใส่อยู่ครับ น้ำใสๆครับผมปลากับบ่เห็นรอย แต่ว่ามื้อนี้เอา เอาแต่ดวงเอาแต่หมานละมื้อนี้มีแต่ห้อยเพิ่นใส่ก่อน มัดเหยื่อครับผม น้องเพิ่นก็ใส่เป็นเหยื่อล่ำเด้อครับล่ำเขาครับปลายเขาครับผม คันมีนี่เขาแน่นอนครับผมแล้วก็โค้งไก่ ครับเพราะว่า มื้อนี้ก็มา มาค่ำครับผมเพราะว่าติดภารกิจการงานแน่หลายเติบ ครับมาประมาณฮอดนี้ก็ประมาณบ่ายโมงเศษๆครับผม ฮอดหมองใส่ตุ่ม เนี่ยก็ ผูกครับผมผูกกลางๆตุ่มเด้อครับ มื้อนี้ให้เบิ่งวิธีเลย เพราะว่าบ่ได้เบิ่งลายมือแล้วครับผม ครับคันมีเขาแน่นอน ครับก็สิใส่นี่ละ ในเวิร์นในวัง จังซี่ละครับแต่ว่าห้อยหลายหลายนี่ สังเกตเบิ่งห้อยครับ นี่มีแต่ห้อยคน แต่ว่าจะสิมีปลาจักบ่
อันนี้เนาะ
เอาเลยก็ได้ ครับ ใส่จมครับผมจะได้กับกูเมื่ออยู่เลย นี่ข้อจมข้อเที่ยงเที่ยง ใส่เที่ยงเที่ยงครับผมขั้นมีเขาแน่นอน ขั้นว่ามีก็อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อครับมื้อนี้มามาซ่าครับผม ครับน้ำก็ใสดีอยู่แต่ว่าปลาบ่เห็นลอยมื้อนี้ แสดงว่าเพิ่นกินเบิดแล้วบ่จักไป แต่ว่าเพิ่นก็ เหลืออยู่ดอกครับคงเหลืออยู่ ก็สิเหลือหน่อยเหลือหลายปานใด มีแต่ห้อยเพิ่นใส่ครับผม หลังสุดท้ายเด้อครับ ก็ท้ารุ่นกันตอนยามหัวละบัดนี้ อยู่คนละมุมครับกับน้องเพชร คือใส่โหลดอีไหม ใส่เรียบร้อยครับผมท้ารุ่นกันตอนยามเด้อครับบัดนี้ เวลายามตุ่มเด้อครับ ใส่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึงครับผม
ก็สิเจอบ่
ปลาบ่มีก็บ่ถือกละ <laughs> หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
แม่นจ้ะ
เป็นยังไง
อ้าว
เออถือกอยู่นี่
มีมุกอยู่เนาะ
โอ้โหเหลื่อม เหลื่อม ถือจังหวะแดดพอดีเด้อครับ ปลาซิวหน่อย หลังแหลกแหกมัน
ได้แล้วเป็นหลังสุดท้ายเนาะจ้ะ
ครับ ยามหลังแหลก
อืมมื้อนี้เอามุกก็เอาละนี่
ปลาซิวเขากับปลาขาวหม่นครับผม
แม่นจ้ะมุกแสบเด้อจ้ะ
ครับผมหลังที่สองเด้อครับ เป็นไรน้องเพ่น
มืด
มืดเด้อครับ ทวนเลย
อ่ะ
ขาวอยู่ครับผม ถูกเล็กน้อย <laughs> คนใส่หลาย
มาใส่น้ำกลนเพิ่นเนาะจ้ะ
อืม มาจะไม่เห็นปลาลอย แสดงว่าเบิด
เบิดคักเนาะ
บ่เบิดกับบาง
ต้องไปหมองเพิ่นบ่ไปเด้อบาด
ปลาซิวเขา
ปลาซิวข้าว
ปลาซิวเขาหน่อย
แม่นจ้ะ จังได้ขึ้นมาซีรีส์เลย
เฮ็ดซิลีซิลอย <laughs> เอ้ยบ่คือดอกมื้อนี้
สมมาน้ำกลนเพิ่นดี
อืมเห็นแต่ห้อยครับ
ๆนะ มิดดีเนาะ
มิดดีครับฮะ เอาเอาหมกวาเด้อครับมื้อนี้ แต่ได้หมก
เดี๋ยวหมูก็เก่งกันได้มื้อนี้เนาะจ้ะ
มื้อนี้ได้หมกก็เก่งละมื้อนี้ ลังหนึ่งครับผม มีหยังบ่น้องเพ็ญ
จัก
เบิ่งเบิ่งอีแม่
สิบ่มี
หากแต่ว่ามีห้อยกัดอยู่เลยล่ะ
สิบ่มีแนว
กัดเหยื่ออยู่ครับผม
หอย
อืม
เหมือดขึมเนาะ เอ้าดินอยู่
นั่น
นั่น
อ้าว หรืออยู่น้ำถ้ำนี่บ่
ตื่มกันอยู่เนาะจ้ะ
อืม ถ้ำน้ำหลืบครับผม
มืออื่นต้องไปแกะมือแล้วมือ
ไปอยู่บ่
ไป
อีปูก็มี ได้มกอยู่ดอกได้มกอยู่ ขึ้นบ้านย่างเสืออยู่ จังไดหลังนี่ คือบ่
อยู่ดอกอู้ดิ้นอยู่อ้ายดิ้นอยู่อ้าย
ดึกๆอยู่บ่
ดิ้นดิ้น
อ้าว
ดิ้น
อ้าว
อืมสมละ
สมีละหากินดาบสมง เอาหมกวาครับมื้อนี้
มากกว่าเนาะ
ปลาหมกเด้อครับ ปลาซิวเขา แซ่บๆหมกหอมๆครับผมใส่ผักกะแยง ครับลังหนึ่งอยู่แถวนี่ ถือบ่น้อน้องเพ็ญ
เออ
ถืออยู่เพิ่นว่า
ก็สิหาจากล้างเขาจ้ะ
ถืออยู่ดอก ใส่ใน ข้อแกง น่าจะอยู่ อย่าโดดน้ำเด้ออีแม่ เพราะช่วงนี้หนาวเด้ เบาๆเบา
ลอยอยู่ลอยอยู่
ๆลอยอยู่ครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อุ้ย
ตบหลังอุ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
หุ่นนะ มุกหนึ่ง
อุ้ย
เอาไปอู้เนาะอายเนาะ
งามแท้บาดนี่ บาด เอา
อืมหมกหลาย
โอ้ อ
เงาเบิดเลยั
นเรือมามาบเรือมามาบ
ห้ามเบิดเลยตัวอาย
นั่นตีล่ะ อุ้ยปลาซิวเขา
ตัวงามนะจ๊ะ
ว่างนี่พี่กายหลายคักเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ปีนี้บ่หลายครับผม ไปครับลุ้นกันต่อหลังหนาครับผม
โอ้ละอาย
บ่ฮู้แหล้ว
ตะปรู กันเพื่อนมีเขาปลาแค่แน่เด้อ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ
นั
้
่
ย
น
มันคักแท้เดี๋ยว เอาเบิ่งดนๆก่อน ถ่ายรูปก่อน เบิ่งไหมครับผม ตัวงามบ่
งามพอดีมุก
อุ้ยพ่ออีแม่ ตัวงามแท้ปลาซิวเขาครับผม งาน
โดดเลย
ว่าแต่สิบ่ทันเพิ่น โอ้ หินเดิงดับ
เอ
นัน
อ่ อีปูนี่บ่เอาเนาะ
บ่ ปูบ่เอาเด้อครับ แล้วแต่ แล้วแต่ปลาครับผม นี่ซิวเขา ปูแลนลงน้ำหลายหลาย เอ้ามาแล้วมา
ปล่อย
น้องเพ่นม่วนแล้วบาด มกปลาซิวเขา กินกับข้าวเหนียวห่อนๆครับผมแซ่บแซ่บ
แม่ แต่เขาขะแยงอะไรหน่อยนะ
ครับมื้อนี้มาเอาบรรยากาศนำครับบรรยากาศงามๆครับผม ครับยังอีกจากหลังเนาะนี่
สาม
สามบ่ สามเพิ่นว่า สามหลังครับ
คืออะไร
บ่ฮู้แล้ว <laughs> ฮะลงมาเบิ่งเบิ่ง ไว้มาทางผีเด้อ เออ
เออ
อู
เออ้ ปูน
ปาด
มีแต่ปลา
มามาเบิ่งใกล้ๆเนี่ย
มีแต่ปลาซิวเลย
อย่าลงน้ำเด้อ อย่าอย่าให้เปียก ว่าเริ่มหนาวแล้วครับผมตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามเกือบบ่ายสี่โมงแล้วครับ
ใส่แล้วกับบ่ายโมงหน่อยเนาะ
ใช่แล้วก็บ่ายสองพอดีเป๊ะ
เออบ่ายสอง
<laughs> ผมเบิ่งในโทรศัพท์ ฮะ
เออ เหลี่ยมผาบ่ผาด
นั นเหลือมามาบ นั่น
หากินดามสมองแล้วค่ะพอดีนะจ๊ะ
อืม
เอ้ย
นั่น
ปวด
บ่
หมกอุ้ยปลาอีด
ไปอีกหน่อยครับพี่
แม่นจ้ะหมกแสบเด้อจ้ะ
หมกแซ่บหอมหอมมันมันครับผมยามนี้
แม่นจ้ะ
ไปอีกตัวลายๆครับ ข้าวเหนียวห่อนๆตุ๋ยโอ้ยแซ่บ กินแล้วมีแห้งครับผม
นี่จ้ะ
จังไดเนาะบาด
ถือกี่ดอก
ถึกบ่ ถึกบ่
ไม่สิถือน้อยถือหลาย ถือ
เปียกเด้
เปียกแล้ว
แน่
เออลอยอยู่ไอ้
ลอยอยู่บ่มาไว้มา
ลอยลอยลอย อ้าวนั่น
โอ้ เหลือมาบมาบ
จังได
<laughs> เป็นจังได นั่น
พูน ไป
นั่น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  สมหากินบ่ไกลบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ใกล้ๆบ้านครับผมบ่ไกลนี่ สมคะเนอยู่
พอได้อยู่ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่หน่อยเนาะ
สมคะเนอยู่ซ้ำนี่ อุ้ยตัวงามซ้ำปลาขาวมนกับปลาซิวเขาครับผม
แม่นจ้ะ
อุ้ยก่อยพวกเด้
แซ่บบ่
กินกับยอดว่า
ยอดอันผักเมก
ยอดว่าแล้วแสบ
ผักเมกออกได้หลาย
ผักผักเมฆก็แสบอยู่ครับ ขั้นก่อยนี่ยอดว่าครับผมแซ่บ สุดท้ายครับผม หลังที่สิบ
จ้ะ คือมีซีรี
ทั้งหมดสิบหลังเด้อครับตุ่มบ่ได้เอามา
สิบล้านพอดีเนาะจ้ะ
ตุ่มบ่หลายครับผมปีนี้
เอ้ย เอ้า
อ๋อ ส่งท้าย ส่งท้ายส่งท้ายสุดท้าย <laughs> ครับเต้นแน่อยู่ บ่ได้เอาตุ่มมาหลายเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
ครับใกล้จะปีใหม่แล้วครับผม เดินทางครับขี่ ครับผมขั้นมาบ้านหรือว่าเดินทางไกลไกลไกลกะ ระมัดระวังเด้อครับ ง่วงเมาอย่าขับครับผม เพราะว่าช่วงนี้กะใกล้จะเป็น เทศกาลปีใหม่ครับผม ครับกะ มีสติก่อนสตาร์ทครับผม นะ สุดท้ายหลังสุดท้าย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ใกล้แล้วละ
จ้ะ
ยังอีกวันวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบ
เศร้าเนาะ
จ้ะ
ครับอุ้ยปลาเดือดหลาย
ตุ่มสิบลังเนาะจ้ะ
ให้เบิ่งยอดใดยอดมันเลย ตุ่มสิบหลังครับผมนะนับเบิ่งน้องเพียนตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม
สอง สี่ หกแปดสิบ
สิบ
สิบลัง
ส่วนเหยื่อนี่ก็จะเอาเมื่อครับ ก็ให้
เพราะว่าใส่บ่เหิงเนาะจ้ะ เอาไปต้มให้หมา
พนักงานเผาเหือ
แม่นจ้ะ
<laughs> อ่ะมื้อนี้ก็มานอยู่แล้วครับผม พ่อได้ปน
แม่นจ้ะ
โอ้พ่อได้มกพ่อได้ปิ้งปิ้งใบตองครับผมแซ่บๆหอมๆครับมก
ได้หลายมกอยู่เนาะจ้ะ
คนดีๆครับหาสมหาแซวใส่ ตำหัวชิงไข่ อันอันยังล่ะ อย่าลืมผักขะแยงครับผม <laughs> ท่านผู้มักผักขะแยงเนาะน้องเพิ่น ครับผักขะแยงใส่ ซอยข่าใส่จักหน่อยอย่าใส่หลาย แซ่บอ้าวเหลื่อมจริงเลยเปลี่ยนมุมครับผมเพราะว่า
เหลือมเนาะจ้ะ
เหลื่อมเอ้าให้เบิ้งไหม นี่ครับปลาครับผม
มัน
นี่ตุ่มสิบหลัง ปลาก็ได้หลายเติบครับคือว่าได้หลายเติบเนาะน้องเพิ่น
แม่นจ้ะก็ได้
บักหลายหมุก
แม่นจ้ะได้ประมาณสองขาบอยู่เนาะจ้ะ
ครับก็กินก็แซ่บอยู่ครับ ปลาซิวหมกหอมๆครับ
แม่นจ้ะ รุ่นรุ่นมกเนาะจ้ะ มกหมอก็ดีเนาะจ้ะ
หมกหม้อ ครับ
มกตองก็แซ่บเด้อจ้ะ
หมกตองเอาใบตองคาห้องใบตองกล้วยครับผม
จ้ะใส่ผักกะแยงหลายๆเนาะจ้ะ
ห้อง ครับใส่เครื่องดีๆแซ่บครับผมกินกับข้าวใหม่
จ้ะ
<laughs> ช่วงนี้ยังเป็นข้าวใหม่อยู่ครับ หอมหอมหอมทั้งข้าวหอมทั้งหมกมื้อนี้ อ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
ครับผมการหาอยู่หากินมื้อนี้ก็ถือว่าโชคกมันอยู่ครับผม ก็ถือว่าสมบูรณ์ ปลอดภัย <laughs> บ่มีหยังครับผมบ่มี อุบัติเหตุ <laughs> ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับขอบคุณทุกๆพื้นที่ครับผมทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียลาพระจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อครับ ในปีเก่าตอนรับปีใหม่นี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งครับผม สำหรับรวยๆเป็นเศรษฐีสุขคนเด้อครับ <laughs> ครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับผมให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับครับผม สำหรับคลิปนี้อำลาพระจากแล้วครับคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ